新たな進化を求めて、光の巨人の力を求めた科学者、マサ・ケイゴ。しかし、彼の人としての強すぎる野心は、巨人の力を制御できず、イービルティガとなって暴走を始めた。イービルティガから人々を守るのだ。
โอเคก็สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมและ SoHaKung นะครับผมในเกม UltramanFightingEvolution ทรี นะครับผม ซึ่งคิดว่าจะทำมันนี้มานานแล้วแหละ แต่แม่งก็คิดอยู่ดี แล้วก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะที่แม่งไม่ได้ลงคลิปหนึ่งเดือน เพราะว่าคิดว่าจะอัพคลิปเป็นหลายเดือนนะนะ ก็ต้องทำใจเฮ้หรือไม่ก็อาจจะไม่ก็ได้ อาจจะไม่อัพคลิปรายเดือนก็ได้ อาจจะแบบอยู่ดีๆมาคิดเปลี่ยนความคิดอัพคลิปเป็นอาทิตย์หรือไม่ก็หนึ่งวันอัพคลิปสองวันอัพคลิปอะไรพวกนี้ โอเคมาละ อาจจะหน่วงๆหน่อยนะฮะเพราะว่ามันโอ้แม่งเปิดมาโดนต่อยเลย เช็ด เช็ดอะไรอะไร อันนี้ใช้จอยเลยนะครับผม ช่างแม่งโอ้มันเป็นเกมไว้เด็กให้หลายๆคนที่ดู ซึ่งซึ่งเราจะไม่พร่ำมากครับอะไรอะไรอะไรทำไมมันนูบจังวะ แมง ไว้ลำแสงครับผม อันนี้ตัวนี้ชื่อว่าอีวิลหรือกาลืมบอกแม่งไม่ได้เรียงสคริปต์อะไรทั้งนั้นฮะ เดี๋ยวเราจัดเป็น part นะฮะ อันเป็น story ของมันไป แม่งแม่งอะไร มาเปลี่ยนเปลี่ยนละเป็นลำโซ่ไทยเอ้ย โอ้ โอ้โห มึงเล่นโอ้ เอาเฮ้ยฉลามดินมาวะหุ่นยนต์ฉลามมาวะ อันนี้จำได้อยู่ ไม่เคยดูอุลตร้าแมนทีก้าเคยดูนะแต่แม่งไม่เคย ไม่เคยแบบประมาณว่าดูดูได้แค่นิดเดียวไม่ยังไม่ดูไม่จบเลย เออเออเออ เฮ้ยลืมไป เออ เออ ล้มไป เออ อ่านลงมาอีกรอบนึง เปลี่ยนล่าง สับ บิล มาติดไทยไม่เอาครับสตองเกิลแม่งโอ้โห มาจากไหน แม่งเอาเลย โอเคนะเออเออเอาหลบ เอามึงไม่โกงมาเตอร์เกินไปละอ่านี่ไปแดก โอ้ ลำแสงอะไรก็ไม่รู้กูลืม บ๊ายบาย
ミッション成功。
โอเคเราผ่านแล้วครับ ซึ่งซึ่งได้ บี ก็โอเคแต่แม่งกูอยากได้ เอส ครับกูอยากได้ตัวนี้ โอเคสำหรับคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะฮะแล้วก็ขอ จากลากันไปก่อนนะฮะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะเดี๋ยวเราจะทำอุลตร้าแมนต่อเนี่ยแหละ ก็เราคิดว่าเราจะทำอุลตร้าแมนเป็นซีรีส์ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเล่นจบนะนะแต่ดูแล้วน่าจะเล่นไม่หมดเพราะว่า ยังมันยังมีด่านที่ผมเล่นไม่ปลดล็อกไม่ด้วยไง เล่นปลดล็อกไม่ได้โอเคนะบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าบาย อ้าว แม่งกูซ้ำทำไมวะ